กาลครั้งหนึ่งพระราชาพระองค์หนึ่งเสด็จประพาสทางชลมารคด้วยเรือหลวง มีเรือของคณะที่ปรึกษาแผ่นดินตามขบวนเสด็จอีกลำหนึ่ง วันนั้นอากาศร้อนจัดแดดจ้า พวกฝีพายต้องแจวทวนน้ำมาหลายชั่วโมง ในขณะที่พระราชาและคณะที่ปรึกษา ต่างนอนเอกเขนกอยู่ใต้ประทุนเรือ ซึ่งมีระบายงดงาม คนเรือก็เหงื่อท่วมตัวไปหมด แล้วก็มีคนหนึ่งเริ่มบ่นกับเพื่อนฝีพายคนถัดไปว่า มันไม่ยุติธรรมเลย เราไม่ใช่คนหรือไงนะ ทำไมต้องมาทำงานหนักอย่างนี้ ในเมื่อพวกที่ปรึกษาขี้เกียจเหล่านั้นนอนอยู่ในร่ม ถึงอย่างไรอย่างไร เราก็เป็นข้าแผ่นดินของพระราชาเช่นเดียวกับพวกเขา ดังนั้นเขาก็น่าจะมาแจวเรือเสียบ้าง พระราชาเอกเขนกหลับพระเนตรอยู่ก็จริง แต่ก็ทรงได้ยินคำพูดของฝีพาย จึงแสร้งทำเป็นบรรทมหลับต่อไป ครั้นเวลาค่ำลง ก็จอดเรือแรมคืนอยู่ในเรือ ซึ่งอยู่ข้างวัดเล็กๆวัดหนึ่ง หลังจากพวกฝีพายกินข้าวปลาอาหารกันเสร็จสรรพ ต่างก็ลงนอนหลับไปในไม่ช้า บางคนก็นอนกรนครอกๆ พระราชายังบรรทมไม่หลับ ทรงได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ดังขึ้นมาจากทางด้านวัด ก็ทรงปลุกฝีพายช่างบ่นคนนั้น ให้ขึ้นบกไปดูว่าเสียงอะไร เมื่อฝีพายไปดูกลับมา พระราชาก็รับสั่งถามว่า เสียงอะไรล่ะ ลูกสุนัขมันร้องพะยะค่ะ ฝีพายทูลตอบ ลูกสุนัขมีกี่ตัว ทรงรับสั่งถาม นายฝีพายไม่รู้ จึงต้องวิ่งกลับไปดูอีกที พอกลับมาก็ทูลว่า ห้าตัวพะยะค่ะ ตัวผู้หรือตัวเมีย ทรงตรัสถามอีก นายฝีพายไม่รู้ก็ต้องวิ่งกลับไปดูอีก แล้วก็กลับมาทูลว่า ตัวผู้สามตัว ตัวเมียสองตัวพะยะค่ะ แล้วมันสีอะไรบ้างล่ะ พระราชารับสั่งถามอีก เอาอีกแล้ว ทำไมต้องวิ่งไปอีกแล้ว พ่อฝีพายนั้นต้องวิ่งไปดูลูกสุนัขอีกหนหนึ่ง แล้วก็กลับมาทูลว่า สีขาวก็มี สีดำก็มี น้ำตาลก็มีพะยะค่ะ พระราชาโปรดให้ปลุกที่ปรึกษาแผ่นดินคนหนึ่งขึ้นมา แล้วรับสั่งให้ไปดูว่า เสียงอะไรที่มันดังอยู่ที่นั่น ไม่กี่นาทีที่ปรึกษาแผ่นดินผู้นั้นก็กลับมาทูลตอบว่า เสียงลูกสุนัขพะยะค่ะ ลูกสุนัขมีกี่ตัว พระราชารับสั่งถาม ห้าตัวพะยะค่ะ เขาทูลตอบ ตัวผู้กี่ตัว ตัวเมียกี่ตัว ทรงตรัสถามอีก ตัวผู้สาม ตัวเมียสองพะยะค่ะ แล้วสีอะไรบ้างล่ะ ท่านที่ปรึกษา มีสีขาว สีดำ และสีน้ำตาลพะยะค่ะ แม่ของมันสีดำ เป็นสุนัขที่วัดนั้นเลี้ยงไว้เองพะยะค่ะ พระราชาทรงหันไปทางฝีพายและตรัสว่า เจ้าต้องวิ่งขึ้นบกไปดูถึงสี่ครั้ง เพื่อตอบคำถามของข้า แต่ที่ปรึกษาของข้าดูหนเดียวเท่านั้นเอง นี่แหละคือเหตุผลที่ว่า ทำไมเราจึงมีหน้าที่ต่างกัน ทำไมเจ้าต้องเป็นฝีพาย ก็เพราะว่าเจ้าชำนาญในการพายเรือ และที่ปรึกษาของข้า ทำไมต้องมาเป็นที่ปรึกษา ก็เพราะว่าเขาชำนาญในเรื่องนั้นๆ ทีนี้เจ้าเข้าใจหรือยังล่ะ ฝีพายได้ฟังดังนั้น ก็กราบขอบพระคุณในพระมหากรุณาธิคุณของพระราชา และหลังจากนั้นมา ฝีพายคนนี้ก็ได้ทำหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด และไม่เคยบ่นอะไรอีกเลย